สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดแล้วเก็บทำคลิปด้วยเนาะ วันนี้เราจะพามาดูต้นวิกนะคะ ถือขณะนี้นี่หอมมากเลยนะ หอมหอมละมุนเลยนะคะ ต้นวิกที่เราขายเนาะ อันนี้คือจะขายอยู่ที่กระถางละ10 ปอนด์นะคะ ให้ดู อันนี้คือใบมันแก่เนาะ อันนี้คือเราขายที่กระถางละ10 ปอนด์ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเล็กสุดเนาะ ความสูงความยาวของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ใครเคยบอกว่าอ่ะมาดูซิมันสูงอะไรเท่าไหร่ เราจะวัดให้ดูนะคะ นี่ความสูงของเขาเนาะก็จากต้นลงมากระถางเลยนะคะ จากต้นลงมากระถางเลยก็ประมาณ22เซน1นิ้ว9นิ้วพอดีเลย ดูนี่นะคะ จากยอดเขาเลยเนาะมาตรงกระถางนี่ประมาณ9นิ้วนะคะ8นิ้ว8นิ้วถึง9นิ้วนะคะ ให้ดูเลยนี่ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดูเลยนี่คือประมาณนี้นะคะ8นิ้วกว่าถึง9นิ้วนะคะ อันนี้คือต้นเล็กที่สุดแล้ว ต้นสวยๆก็มีต้นนี้ประมาณว่าเขาแตกกิ่งไปแต่ละกิ่งเนี่ย แต่ละกิ่งนี่คุณไปเพาะได้เลยนะ คุณไปเพาะไปแช่น้ำได้เลยนะคะ ซึ่งมันไม่แพงนะคะสำหรับคนที่จะซื้อไปปลูกต่อหรือไปทำพันธุ์หรือไปขายไปทำอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ของเรามีเยอะ เราก็เลยแบ่งปันให้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เอาต้นที่ยอดที่มันสูงๆ อันนี้อยู่ที่8อันนี้อยู่ที่8นะคะ8กับ1 8นิ้ว1เซน21เซนนะคะ อันนี้อยู่ที่21เซนมันอยู่ที่21ถึง23เซนนะคะ ใครที่เห็นใครที่อยากดูเนาะนี่ก็คือกิ่งของเขาเล็กๆเล็กๆนะคะ กิ่งของเขาเล็กๆ สามารถเอาไปเพาะได้เนาะวันนี้มีคนถามเรามานะคะ เราก็เลยจะมาทำคลิปเก็บไว้ดู คลิปเก็บไว้ดูแล้วคลิปไว้บอกทีเดียว <laughs> ไม่ต้องมาทำหลายครั้งนะคะ เราจะให้ดูอันนี้คือต้นใหญ่ของเรา อันนี้คือต้นใหญ่ของเรานะคะ นี่คือต้นใหญ่ของเรา อันนี้ต้นที่ใหญ่ๆมากๆเลยเนาะดูซิว่ายาวเท่าไหร่ อันนี้กระถางเขาก็ประมาณกระถางเขา6 นิ้ว6 นิ้วแล้วนะกระถางเขา อันนี้ก็โอ้โหไหนดูซิวัดยังไง จากนี่เลยอู้อันนี้เท่าไหร่ อันนี้1ฟุต จากกระถางไปก็เลย1ฟุตนะคะ1ไม้บรรทัดเนาะ1ฟุต1ไม้บรรทัดเลยนะคะ ต้นใหญ่อันนี้เราไม่ได้ขายเราเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะเพราะว่ากิ่งก้านสาขาเขาเนี่ยถ้าคุณเอาไปเก็บไว้นะคะ จากต้นเล็กๆก็จะประมาณนี้เนาะพวกย่อยๆที่เป็นกิ่งแบบนี้แบบนี้คือ สามารถเอาไปชำได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือต้นใหญ่ของเราเนาะต้นใหญ่เราเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ไม่เปลืองน้ำนะคะ เราไม่ได้รดน้ำเดี๋ยวเขาแห้งเขาแห้งนะเราให้ดูเนาะนี่ดูเขาแห้ง ดูเขาแห้งนะคะ นี่เลย แห้งสุดๆ แห้งแบบไม่ได้ดูแลยากนะ ต้นฟิก ต้นฟิกจะเหมือนต้นว่านหางจระเข้นะ ในการที่จะให้น้ำให้ปุ๋ยเขา อันไม่ต้องให้น้ำให้ปุ๋ย มันให้แต่น้ำแบบ อย่าให้มันขาดขนาด นี่ มันแห้งขนาดนี้มันไม่ตายนะคะ แต่คือแบบมันใกล้จะตายแล้วเราถึงมาให้บางที เราไม่อยากให้น้ำเขาเยอะ เพราะว่าถ้าให้น้ำเขาเยอะไป มันจะแตกใบแตกกิ่งเร็ว เราไม่มีที่รองรับนะคะ เราก็เลยเลี้ยงไปช้าๆ อันนี้เราออกมาให้ดูเลยเนาะจากกระถาง นี่ดูต้นเขานะคะ ดูต้นเขาเลย ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูต้นเขานะคะ ดูต้นเขาเลย นี่คือต้นที่ใหญ่ที่เราเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ มันจะมีอยู่สี่ต้นนะคะ อันนี้คือเอาไว้ข้างนอกอยู่ อันนี้อยู่ในกรีนเฮาส์ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านนะคะ มีเอาเข้าบ้านอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้เราดูไปกระถางหนึ่งแล้วเนาะ แล้วกระถางต่อไปนะคะ อันนี้อีกกระถางหนึ่ง <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันแบบมันแห้ง มันกลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งมากลิ้งไปเนาะ นี่ มันกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งไปกลิ้งมา เราก็โอ๊ยนึกว่าอะไรที่ไหนได้ มันไม่มีน้ำมันแห้ง แต่มันไม่ตายนะคะ แต่เราต้องมารดน้ำมันแล้วแหละ นี่ อ้ายมีทากด้วย นี่ดูทากหอมาตัวหนึ่งหอแขวน ทากมาจากไหนดูซิ ทากจะกินของฉัน ให้ดูทากเลยอันนี้ ดูทากห้อยมา ทากหล่นมาดิ กำจัดทากหน่อย นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาทากไว้ตรงนี้ก่อน ทากเขาจะมากินอย่างอื่น พอเขาใบเขาแก่ไปแล้ว อันนี้หอมมากเลยนะ อันนี้ก็ยังหอมนะคะ เพราะว่ามันเยอะ ถ้ามันเยอะมีหลายๆต้นมันจะกลิ่นมัน เราโดนมันหรืออะไรมาลมมาปะทะมัน กลิ่นมันก็จะออกโชยมาใส่จมูกเราเนาะ นี่เลย อันนี้ไม่ได้รดมาไม่รู้ <laughs> ไม่ต้องถามวันแล้วลืม เป็นเดือนแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขายังสวย เราจะเข้ามาดูในกรีนเฮาส์เขายังดูเขาสวยงามอยู่ เราก็จะปล่อยเขาไว้เนาะ นี่เลย เราเลี้ยงชะลอการเติบโตเนาะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงโตดีๆอ่ะเร็วๆ เราไม่มีที่รองรับ แล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับเขาเนาะ นอกจากปลูกแล้วก็ดม คนที่เอาไปตกแต่งบ้านนะคะ คนที่เอาไปตกแต่งบ้านก็นี่เลยวางใส่กระถางสวยๆ ในห้องนั่งเล่นในอะไรได้นะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงในบ้านได้ หอมมาก นี่เลยนะคะ อันนี้ใบมันแก่ อันนี้อีกกระถางหนึ่งเนาะ ดูมันขึ้นมาเราต้องเอาออก สองกิ่งนี้อาจจะเด็ดออกให้อยู่แต่กิ่งนี้เนาะ มาตัดแต่งให้มันสวย แล้วเราคิดว่าอีกไม่แน่กระถางหนึ่งเราจะเอาไปทำเป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ เป็นของขวัญได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในตระกูลเฮิร์บ ตระกูลเหมือนเป็นยาเนาะ เราก็จะทำเป็นของขวัญเป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับ เป็นได้หลายอย่าง อันนี้เราคิดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ญาติเราแบ่งปันกัน เป็นไปในนามของของขวัญคริสต์มาสใกล้จะมานะคะ เห็นมือเราปะเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ให้ใช้ของมีคม เข้ามาในร้าน นี่อีกต้นนี้โหต้นนี้น่าสงสารมาก อีกกระถางสุดท้ายในสามกระถางนะคะ สวัสดีค่ะเข้ามาหนึ่งคน กดคอมเมนต์เราได้นะคะเราจะได้รู้เราจะได้ตามไปได้ว่าคุณเป็นใครนะคะอันนี้เรามาโชว์ต้นวิกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนเนาะถ้าใน YouTube แฟนคลับเราก็ส่วนมากก็ต่างประเทศเนาะนี่มันจะหลุดแบบนี้นะคะแล้วเอาไปชำ อันนี้นะเราจะชำเราจะจิ้มไว้ตรงไหนนะจิ้มไว้แถวแถวนี้เนาะเดี๋ยววันหลังมา จิ้มไว้ตรงไหนดีกระถางใหญ่ๆจิ้มตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าจะลองจิ้มไว้ ในกระถางนี้ จิ้มไว้เฉยๆแบบนี้นะคะจิ้มไว้เลย เราจิ้มไว้ในดิน พอเราเอามาเราจิ้มไว้ในต้นนี้นะ เข้ามาแล้วก็ไป ผ่านมาผ่านไปทักทายได้นะคะ เราก็จะพูดภาษาไทยเนาะเพราะว่าเรา เป็นเพจภาษาเราเป็นช่องภาษาไทยเรายังไม่อยากใช้ภาษาอื่นนะคะเพราะว่าภาษามันดูไม่สวยแล้วถ้าเกิดเจ้าของภาษาเขาไม่ได้ยินมันจะดูไม่ดีเนาะ เราคิดอย่างนั้นนะแต่บางคนเขาก็ไม่เป็นไรนะคะพูดได้เพราะว่าไม่ใช่ภาษาแม่ เราก็ใช้ภาษาแม่เราไปก่อนเนาะ นี่เราจะเสียบไว้อย่างนี้เลยนะน่าจะโตไปกับต้นนี้จะให้โตไปกับต้น นี่ดูตัวอย่างโตไปกับคะน้ากอนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงเสียบทิ้งไว้ ขึ้นนะคะ มันมีอยู่ต้นหนึ่งเราเสียบไว้ที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาให้ดูหาก่อน ต้นหนึ่งเสียบไว้ตรงไหนกระถางไหนไม่รู้หาไม่เจอ ถ้าหาเจอแล้วจะเอาให้ดูนะเสียบไว้กระถางหนึ่งยังเครื่องๆอยู่จะเอาทิ้งหรือจะเอาไว้จะเอาทิ้งหรือจะเอาไว้ เสียบไว้กระถางไหนเนาะ อ๋อนี่เสียบไว้กระถางนี้ นี่นะคะเราให้ดูเราเสียบอุ้ยหักยอดวันนี้เมื่อกี้เราทำหักอันนี้ยอดหักไปเมื่อกี้นะคะนี่เราเสียบไว้เขาไม่ขึ้นไม่ตายแล้วยังสวยเนาะแต่หักไปแล้ว หักแล้วเอาทิ้งไว้นะเอาทิ้งไว้ไปโดนเอาทิ้งโยนทิ้งไปแล้วมันก็ขึ้นมันเสียบอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ เสียบไว้เขาก็จะขึ้นอันนี้ก็จะลองเสียบไว้นี่แหละ ดูซิว่าเขาจะข้ามหนาวให้เราหรือเปล่าเสียบไว้กับกระถางพริกเมื่อกี้ไปโดนเองหัก แต่ข้อเสียของเขาคือเราไปโดนเขา คือไปแตะโดนเขานิดๆหน่อยๆไม่ได้เขาจะหักนะคะเขาหักเร็วเขาเปราะบางมาก ไม่ใช่เปราะบาง มันแค่เปราะที่ว่ามันหักเร็วแต่ว่าถ้าเอาไปพอมันหักเสร็จใบมันไม่ใช่ใบเนาะพอตุ่มๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ตุ่มๆที่มันหัก มันหักมาเมื่อกี้เล็กๆน้อยๆแบบนี้เอาไปจุ่มน้ำรากก็ออกแล้วก็ขึ้นนะคะไม่ตายหรือไปจุ่มดินไว้ถ้าไม่หนาวจัดไม่ติดลบไม่ตาย อันนี้ก็ผ่านมาแล้วเนาะที่อยู่ในบ้านเราเราก็สามารถพูดได้ เพราะว่าเราเพาะมากับมือเราเลี้ยงมากับมือนะคะ เราก็อธิบายได้เนาะอันนี้คือประสบการณ์ที่เลี้ยงเลยนะคะ อันนี้ใบมันร่วงเห็นไหมหอมหอม เก็บออกมันหอมเย็นเย็นยิ่งใบร่วงเนี้ยหอมเย็นเย็นมีรอยทากเดินผ่านนาง เนี่ยอุ้ยกิ่งนี้มันเป็นกิ่งแก่ มันเป็นกิ่งแก่หลายกิ่งมากเลยนะคะ หลายกิ่งมากเลยนี่ก็ตัดไปต้นหนึ่งต้นหนึ่ง แล้วก็จะเลี้ยงลูกต้นให้สวยอย่างเงี้ยก็ตัดออก ต้นนี้ก็ให้ขึ้นไปสวยๆเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามันจะมาตัดแต่งนะคะ เดี๋ยวรอ ไม่เป็นไรปล่อยไว้เดี๋ยว summer หรือสปริงค่อยมาตัดแต่ง อันนี้ก็คือประคองเข้าไป ประคองเขาให้ไปพ้นหนาวก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะจะประคองเขาไปให้พ้นหนาวก่อน อันนี้คือสามต้นใหญ่ที่เราเอามาให้ดูนะคะ ต้นวิก มีคนถามมานะที่มาไลฟ์สดวันนี้ไลฟ์สดไว้ทำคลิปไลฟ์สดไว้ดูเลย จะได้ไม่ต้องทำหลายรอบ นี่ แห้งขนาดไหนไม่รู้คลอนคลอนคลอนต้องไปรดน้ำนะคะ เพราะว่าพอมันแห้งแล้วดินมันหดเข้า เอามือไปโดนต้นที่เล็ก ๆ ที่มันเหลือที่เราหักมาจากต้นแม่เขานี่แหละ หลายต้นนะคะ นี่เอามาวางไว้ตรงนี้เนาะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ที่เดิม เรามาเช็คด้วยว่ามีทากไหมเป็นยังไงไหมอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ที่เราขายกระถางละ10 ปอนด์นะคะ มันก็จะต่อกิ่งกิ่งกิ่งออกไปนี่ นี่เลยนะ เป็นกิ่งคุณก็ไปไอ้ที่ตุ่มตุ่ม ที่เราเรียกตุ่มตุ่ม จริง ๆ มันไม่ใช่ตุ่มมันหรอกมันทอดกิ่งออกมานี่กิ่งมันนะนี่ แต่ละอันมันจะมีนี่เห็นไหมมองเห็นกิ่งมันนี่ แต่ละกิ่งมันนี่ตุ่มตุ่มออกมาตุ่มออกมาตุ่มออกมา อันนี้คือกิ่งเขานะคะ เนี่ย แล้วเขาก็จะโตเป็นกิ่งแบบนี้เห็นไหม นี่โตเป็นกิ่งแบบนี้ กิ่งเล็ก ๆ ออกมาเต็มเลยนี่ กิ่งเล็ก ๆ กิ่งเล็ก ๆ นะคะ นี่ กิ่งเล็ก ๆ ที่เขาออกมานี่ นี่นะคะ นี่คือเอาไปชำต่อได้แล้วไปกัดแยกกระถางได้ อันนี้ก็คือดินแข็งแกร่งแล้วนะ แต่ว่าดินยังไม่ออกจากกระถาง เพราะว่ามันแน่นจัดเราใส่แน่นๆเนาะเพราะว่าเผื่อมีคนซื้อเราส่งไปเขาจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องดินแน่น เราก็ทำอย่างดีเลย <laughs> อันนี้ทำอย่างดีเลยนะคะ กระถางละ10 ปอนด์เนาะใครสนใจก็ ทักมานะคะ นี่มันแก่ใบมันแก่ละ ใบมันจะใหญ่นะคะ เหมือนใบหูเสือ โอ้ย นึกว่ามันแก่มันร่วงแล้วมันจะไม่หอมมันหอมเย็นมากเลย หอมเย็นยิ่งแก่ยิ่งหอมเย็น หอมเย็นมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปไว้หน้าต่างห้องรับแขกด้วยเนาะ ดินที่มันแห้งจัดนะคะ ดู ดูมันแห้งจัด <laughs> มันแห้งจัด มันไม่ได้รดน้ำมันแห้งจัด แห้งไม่รู้จะแห้งยังไง เห็นไหม แห้งไม่รู้จะแห้งยังไงในข้างในมันนะ แห้งจัดและมันแน่น เราใส่กระถางให้มันแน่น ดูรากมันออกแล้ว แต่มันมาเจอหน้าหนาวเราก็เลยชะลอความโตของเขาเนาะ ถ้ารดน้ำไปรากยิ่งแทงออกมันยิ่งโตใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเราเลี้ยงให้มันเล็ก <laughs> เลี้ยงยังไงให้มันเล็กไม่รดน้ำไม่ให้อาหารมัน สูตรเราเนาะเราเลี้ยงบอนไซไม่เป็นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาไลฟ์สดให้ดูเนาะมีตั้งหลายกระถางนะคะ อันนี้3กระถางใหญ่แล้วก็กระถางเล็กๆนี่ มีอยู่ทั้งหมด มีนู้นมี อันนี้ก็มี6มีเป็น10นะคะ มีเป็น10กระถางเลยเนาะนี่ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามา ทักเรา นะขอคำแนะนำการปลูกอะไรแล้วแต่เนาะก็ใครสนใจก็คือทักมาคุยกันนะคะ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ เป็นคลิปที่สวนหลังบ้านมาโชว์ต้นวิกในหน้าหนาวนะคะ ใครชอบชีวิตแบบนี้ใครอยากเอาสิ่งที่เราปลูกเอาไปปลูกเหมือนเราก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาลงนำเสนอ ใครอยากสนใจอยากจะปลูกก็จะได้ติดตามเนาะก็นั่นก็คือการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราใครชอบเหมือนเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะเอาอะไรในสวนหลังบ้านมาให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะคะบ๊ายบายไปพร้อมกับวิกหอมๆหอมมากเลยหอมชอบวิกนี่ชอบมากๆ บ๊ายบายนะคะ